เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้วุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินกดเข้ามาอัดก็ต้องต้องหนีก่อนอย่างแรกต้องหนีก่อนเลยหนีไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะโดนกินเอานะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับ Roblox นะครับใน map ของ Attack on Titan สักแบบหนึ่งไม่เคยจำได้สักทีผม <laughs> ซึ่งมีคนอยากเอ่ออยากเห็นผมเล่นเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผมก็อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เข้าใจกับระบบใน map นี้สักเท่าไหร่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยผมก็เข้ามาเซิร์ฟเซิร์ฟลองเข้ามาเล่นแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเจอนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับนี่เลยผมอยู่ดี <laughs> อยู่ดีผมมาเจอไอ้นี่ว่ะเอเลนกระดูกยักษ์ ตัวโคตรใหญ่แล้วก็มีเอ่อไททัน Colossal Titan นะครับเดินไปข้างหน้านะครับเต็มไปหมดเลยผมเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะอันนี้เป็นเอเลนแบบตัวเบ้อเร่อเลยนะครับโคตรใหญ่ใหญ่มากอันนี้ผมต้องแบบเปลี่ยนเป็น Colossal Titan ก่อนไหมถึงจะแบบว่าใกล้ๆกันแต่ว่ามันน่าจะสูงกว่านะน่าสูงกว่านี่ไงสูงกว่าจริงด้วยสูงกว่า Colossal Titan เยอะเลยครับโอ้โห ได้สูงจังอะเอเลนเฮ้ยไปตีกันต่อยกันได้เอาหายไปแล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอัดไว้ทันพอดีนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าผมจำได้นะไอ้แบบแดงๆอย่างเงี้ยผมเห็นเนี่ยแต่ไม่เคยเห็นเอเลนโครงกระดูกยักษ์แบบนี้มาก่อนเลยนะฮะอยู่ดีๆโผล่มาเฉยเลยก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับที่ผมได้เห็นนะครับแต่ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับอาจจะมีใครกินใครเข้าไปก็ได้แต่ผมเคยดูใน YouTube อยู่นะครับดูของฝรั่งพอเวลาหมดฉากฉากนั้นไปเราจะเจอกับเอเลนครับเอเลนที่ผมยาวนะครับแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นไททันจับเอเลนตัวนั้นกินไปได้และน่าจะได้พลังไททันของเอเลนอย่างนั้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเลยไม่แน่ใจเลยแต่ก็ประมาณนั้นครับแต่วันนี้ไททันที่ผมจะมาเล่นลองเล่นดูนะครับก็คือเป็นไททันค้อนศึกนั่นเองครับซึ่งอยากจะเล่นมานานมากแล้วนะฮะเอาไปทุบคนอื่นเขาเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปลองจัดการพวกไททันตัวอื่นด้วยและลองกินดูนะครับว่าจะได้หรือไม่นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมเอาละถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วฉันจะเปลี่ยนร่างก่อนเอ้ยแต่ก่อนเปลี่ยนร่างเราต้องลองเปลี่ยนร่างที่ไม่แบบไม่สมบูรณ์ก่อนไหมเอามีดขึ้นมาเอามีดขึ้นมาแล้วก็เฉือนข้อมือตัวเองครับอืมเปลี่ยนร่างมันเป็นแบบไหนวะ อุ้ยโอ้ มันเป็นร่าง <laughs> มันเป็นร่างจับเสา นี่ไงฮะมันไม่ได้เสาเนี่ยมันเหมือนต้นไม้เลยเนี่ยโอ้แต่จริงๆร่างนี้เออมันมันก็คือต้นไม้เลยนะประมาณนั้นแหละที่เอาออกมาทิ่มร่างเอเลนเนี่ยครับท่านี้น่าจะใช่ร่างนี้เลยนะครับที่เอเลนเนี่ยกำลังจะกินไททันค้อนศึกไปแต่ว่าไททันค้อนศึกเนี่ยใช้ท่านี้ขึ้นมาเอาจะกะว่าจะมาแทงคอเอเลนนะครับเป็นพลังเฮือกสุดท้ายของไททันค้อนศึกนั่นเองซึ่งจะออกมาแบบไม่เต็มตัวนะครับออกมาแค่แบบแค่นี้นะฮะแต่ว่าเอเลนก็รอดไปได้ครับเพราะว่าเอเลนเนี่ยบล็อกไว้ทันนะครับผมท่านี้ถ้าจำไม่ผิดก็คงประมาณนี้ครับสำหรับ ถ้าไททันกอดเสา <laughs> ไม่รู้ว่าชื่อท่าไททันนี้มันชื่ออะไรอ่ะนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงเนี่ยนะครับที่เป็นไททันค้อนศึกอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีไหมแต่ว่าก็เห็นท่านผู้ชมบอกว่าจริงๆมันมีนะพี่ไอเวอร์ชันเนี้ยนะครับผมก็นะฮะมีก็มีผมก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าถ้ามีก็แสดงว่ามัน spoil ผมเรียบร้อยแล้วล่ะไอ้ร่างเนี้ย มันเป็นเอ่อร่างผ้าคลุมเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าร่างไหนเหมือนกันนะครับหรือว่าเอเลนมันสามารถเปลี่ยนเป็นร่างนี้ได้ก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ไม่น่าไม่น่าใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าร่างไหนนะครับเพราะว่าไททันคอนศึกถูกเอเลนกินไปก่อนก็เลยไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาละอ้าวไลเนอร์สู้กันอยู่อย่างนั้นเหรอนั่นเอเลนของฉันนั่นเอเลนของฉันนั่นเอเลนของฉันนี่น้ำพิฆาตเฮ้อเรียบร้อยอ้าวแล้วผมก็ขยับตัวไปอุ้ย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 บ้าเอ้ยนี่มันไลเนอร์เวอร์ชันซูเปอร์ไซย่ามันมันโดดไปโดดมาอย่างนี้ได้วะใช่ไหมเนี่ยฮะ bug ใช่ไหมฮะมานี่เลือดน้อยได้ข่าวว่าเลือดน้อยได้ข่าวว่าเลือดน้อยได้ข่าวว่าเลือดน้อยไปไหนไปไหนโกงอยู่นะเราอะมาดิมาดิอุ้ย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 แต่ว่าตัวเรามันมันโอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาดิก็มาดิอ้าวหนีหนีกันงั้นเหรอมาดิขอกินหน่อยแล้วกันนะอุ้ยจับไม่ได้แล้วมานี่เอ้ยมันจับไม่โดนอีกแล้วอ่ะทำไมผมจับไม่เป็นนาทีวะจับหน่อยมานี่ จับยากจับเย็นอย่างวะ มาง่ำหน่อยโอ้ ได้แล้ววะบ้าเอ้ยสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยแห้งลงไปนอนพักเลยกลับไปร่างเดิมแล้วทีนี้ทำไมมันจับยากจับเย็นอย่างวะผมไม่เข้าใจวะผมก็พยายามกดค้างแล้วนะ ดูมันไม่ใช่วะเนี่ยไม่ ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเฮ้ยมันจับยังไงวะ <laughs> ตายเลยมันจับเอ้ยมันมันไม่เห็นไอ้นี่เลยอ่ะทำไมมันจับทีเดียวได้เลยอ่ะนี่ผมต้องไปเรียนรู้วิธีการจับก่อนใช่ไหมเนี่ยจับทีเดียวติดเลยวะทำไมผมจับตั้งนานจับไม่ได้วะเนี่ยท่านผู้ชมใครรู้บอกคอมเมนต์ด้วยทีเดี๋ยวผมจะลงไปอ่านครับนี่ไม่รู้จริงครับโอ้โหเป็นอันดับท้ายๆของเซิร์ฟเลยตอนนี้ไหนผมขอลองไททันกามหน่อยสิไททันกามไททันขากรรไกรเนี่ยรู้สึกว่าจะเอ่อจับได้อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นท่าท่าท่างับอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไหนลองคนนี้ก่อนเขายืนนิ่งๆเนี่ย ง้ำเนี่ย เอาได้แล้วอะไรอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้กดกดไม่โดนไม่ใช่เหรอแล้วกินได้ไหม เนี่ย เอาตายเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยต้องทดสอบกับคนคนในเมืองที่เขายืน เอ เอฟ เค กันอยู่ครับแบบนั้นผมว่าน่าจะเป็นการฝึกที่ดีนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเอเลนสองตัวอย่างนั้นเหรออยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้เอเลนสองตัวเอเลนต่อยมันนั่นนะนั่นแหละนั่นแหละมาดิมาดิฉันจะชิงพลังของแกเอง มา มางับงับงับ งับงับไม่ได้วะไอตัวนี้เดี๋ยวก่อนไอตัวนี้ก่อนมาดิมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้วรู้จักวิชาหมุนหรือเปล่าหมุนหมุนมาดิมาดิโธ่ ก็งั้นงั้นนี่หว่าแต่แต่จับกินไม่ได้อ้ายไปกด F กดผิด โอ้ยผมอุตส่าห์ชนะได้เลยนะเนี่ยว่าเอ้ยแล้วเมื่อกี้มันติดได้ยังไงวะกดจับ <laughs> แปลกใจแปลกใจเนี่ยนะครับมีพวก เอ เอฟ เค ยืนอยู่เขาแต่งตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมยังเป็นแบดบอยอยู่เลยเนี่ย <laughs> ยังเป็นลุคแบบว่าใส่ ชุดกันหนาวอยู่เลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ขอเปลี่ยนร่างเป็นเอ่อทางด้านขากรรไกรใหม่เลยกันครับว่ามันกินได้ไหมผมรู้สึกมันกินง่ายสุดในนี้แล้วอ่ะไหนมันไม่ได้อ่ะเอ้ยเอ้าได้ปะเนี่ยสรุปได้ไม่ได้เนี่ยกดค้างกดค้างก็ไม่ได้อ่ะทำไมหรออย่า กินไม่ได้ฉันกินไม่ได้เพราะอะไรสายต้องหาคนกินก่อนครับวันนี้เรามาฝึกฝึกกินคน ถ้าผมกินคนไม่ได้เนี่ยแล้วผมจะชิงไทละไทพลังไททันมันได้ยังไงถูกไหมอย่างเช่นไอเออไททันเกาะเมื่อกี้ ทำไมมันจับผมง่ายจังเลยอะทั้งที่ผมพยายามจับมาตั้งนานอะแม่งจับผมทีเดียวเรียบร้อยเลยอะขึ้นหวัน <laughs> โดนกินซะเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนฉันมาช่วยแล้วอย่าอย่าอย่าเอาละมาอย่ารังแกอย่ารังแกอย่ารังแกหนีไปหนีไปวิ่งหัวซุกหัวซุนไปถึงฉันจะกินยังไม่เป็นก็เถอะเหลือพันหนึ่งแล้วโดดหนีโดดหนี <laughs> โดดหนีอย่างนั้นเหรอมาล่วงมาล่วงล่วงมาเลยขอกินหน่อยแล้วกันนะพลังของไททันจู่โจมเนี่ยฉันขอเถอะอ้าว ทำไมไม่ออกมาทีออกมาแล้วนี่ไงออกแล้วมาดินี่ไงมาดิเออตายได้พลังยังเห็นได้เลย <laughs> เห็นใช้ได้เลยหรือว่าผมกินยังเมื่อกี้คือกินยังอะ แต่เมื่อกี้ผมเริ่มจับได้แล้วนะเว้ยเฮ้ยเอามีคนลงจากพอดีเลย ลงจากข้างหลังเหรอนี่ไงกินกินหรือเขาฆ่าตัวตายวะ <laughs> ดูไม่ออกเลยว่าแบบกินหรือยังเนี่ยฉันกินหรือยัง นายขอกินหน่อย นี่ไงได้แล้วอุ้ยเริ่มเริ่มกินเป็นว่ะอ้าว แล้วทำไมมันไม่กินเหรอมันต้องกดอีกรอบมานี่มานี่ มานี่เฮ้ยมันกินไม่ได้แล้วอ่ะ เอ้ยเปลี่ยนร่างก่อนตรงปากก็ไม่น่าใช่นะไอตัวไททันเกาะเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ตรงปากเราเลยต่อยแรงเหมือนกันนี่ต่อยแรงเหมือนกัน แกใช่ไหมเนี่ยที่กินฉันไปรอบนั้นฮะ โอป้าอ๋อ ไหนดูนี่มันจะกินเอ้าอะไรเนี่ยอ้าวเรียบร้อยผมตายอ่ะเมื่อกี้ <laughs> กำลังอยากลองเลยว่าแบบว่ามันกินผมได้ในทันทีเลยหรือเปล่าอ่าลองเป็นไททันค้อนศึกธรรมดาก่อนแล้วกันครับร่างนี้แหละที่ เฮ้ยเอเลนอย่างนั้นเหรอ ทูบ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 นี่ไม่ใช่เอเลนนี่ นี่มันอะไรนะอะไรคูเกอร์ เอเลนคูเกอร์ ไปลอยอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย มาดิไอหมอนี่มานี่ขอจับหน่อยเนี่ย จับไม่ได้วะทุบทุบจับไม่ได้จริงวะเอาไอหมอนี่ก่อนทุบไปทั่วแล้วตอนเนี้ยทุบทุกคนทุบทุกคนพลังหนามเจ็บดิเจ็บดิเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บใครเจ็บวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ติดต้นไม้มามาเอ้ยเอาออกออกจากล่างล่างต้องโดนง่ำ ไม่ได้วะเพราะอะไรวะนายสอนเราทีได้ไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไงได้แล้วกินมาเลยง่ำเรียบร้อยพลังของแกมาเป็นของฉันละ อันนี้คือพลังของเรา แล้วถ้ากดใช้พลังของศัตรูก็ต้องเป็นเฮ้ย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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกันตรงนั้นไอคนนี้อีกแล้วปะเนี่ยคนนี้ที่คาบเราปะเนี่ยเห็นกดใช้พลังได้เลยวะต้องกดอะไรนะลืมกด Z คือพลังกด X จริงๆมันต้องกด X ไม่ใช่เหรอนี่ไงจับไปกินได้แล้วมันต้องตรงมือมั้งผมว่าไอเนอร์ผู้เชื่องช้าทุบทุบทุบอ้าวอยู่ตรงนี้เสร็จฉันสิโดนหนามฉันทิ่มไป ทุบฟรีทุบเออ ทุบเอออีกทีทุบดิทุบอะไรอ่ะทุบ สามพันเลือดเหลือสามพันเลือดน้อยกว่าฉันแล้ว อืมทุบมันมีดีเลย์อยู่นะครับต้องแบบทุบทีหนึ่งเดินถอยทีหนึ่งทุบทุบ อืมมาดิมาดิจะตายอยู่แล้วเนี่ยจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ยจะตายอยู่แล้ว ทุบทุบอ่าหมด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 โควต้าหมดพลัง เอาพลังไททันเกาะมาให้ฉันหรือว่าตัวอื่นเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยเอ่อตัวละครตัวอื่นเข้าไปแล้วเนี่ยมันไอ้นี่วะ มันจะไม่สามารถใช้พลังได้ยกเว้นเอเลนที่กินเข้าไปแล้วสามารถใช้พลังของตัวอื่นได้ เป็นไปได้ไม่ได้อ่ะมา ขอกินหน่อย กินไม่ได้จริงแบบผมจับกินไม่ได้ตัวเนี้ยคู่เลยนะเองขอระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์มาดิมาดิอุ้ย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 สู้ไปละเอ้ยไอไอ ไอโอปป้าคนนี้มันเนี่ยโอปป้าคนนี้มันเทพจังวะดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูมันวิ่งมาจับผมนะ เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะมันไม่เห็นผมว่ะไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นยังเห็นยังนี่ฉันอยู่นี่จับเลยจับเลย เนี่ยอะไรกันวะจับกินได้ในทันทีเลยเก่งวะ <laughs> ผมแม่งจับทีเดียวได้เลยอ่ะผมจับไม่ได้เลยฮะมาอีกสักรอบอีกสักรอบดิคาใจจริงๆนะครับเวลาที่ ผมไม่สามารถที่จะจับใครกินได้เลยบินได้ฉันบินได้ทุบทุบ หนีไปไหน หนีไปไหนฮะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าปิดท้ายทอยท้ายทอยฉันไม่ต้องปิดไงฉันไม่ต้องปิด <laughs> ปิดท้ายทอยอืมอืมอืม ต้องทุบยับทุบยับเรียบร้อยล่วงเลือดเหลือสามร้อยคือล่วงมากินหน่อยเอาพลังนี่ไงเอ้าไม่จับไม่ได้หรอวะต้องวิ่งอย่างนี้เหรอแล้วก็จับ What จับไม่ทันอีกแล้ว มาดิจับไม่ทันแล้วไงเหรอ มาดิ พลังวิ่งหมุนเออหนาม หนามมันช่วยป่ะวะเนี่ยเลือดมันลดอยู่ป่ะวะเฮ้ยลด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 ทีทีละร้อยห้าสิบเลยครับโอ้จะตายจะแพ้อีกแล้วดิจะแพ้อีกแล้วดินายอ่ะไหวเปล่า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 ตาย โห easy ว่ะอย่างเดียวเลยที่ทำไม่เป็นก็คือจับ <laughs> มาขอกินหน่อยจับเย็นจับเย็นจังเลย แปลงแปลงร่างอีกแล้วโอ้ย ต้องชนะสักกี่รอบนี้ฮะเอเลนทุบ ทุบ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  ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนต่อยต่อยผมเคยทำได้ครั้งหนึ่งอะแต่ว่าเล่นเป็นเอเลนนะครับกินแล้วก็ เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นไททันค้อนศึกได้อ้าวล่วงแกแพ้แกเนี่ยแพ้อีกแล้วอ่ะนายแพ้แล้วแพ้อีกเนี่ยกินไม่ได้อ่ะผมว่าไททันตัวนี้มันกระโดดเร็วกว่าเดินนะเนี่ยดูดิเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม ไปแล้ว หรือว่าไอ้ผ้าคลุมที่อยู่บนหลังมันสามารถทำให้ตัวนี้มันลอยล่อนได้วะบินได้เอ้ยตัวนี้มันกำลังสู้กันอยู่วะทำไมเอเลนตัวนี้ใช้พลังเหมือนฉันได้ฉันก็ใช้ได้เหมือนกันทุบทุบจะตายจะตายอุ้ยเหลืออุ้ย หนีไปแล้วมาเหลือแกคิดว่าเร็วนักเหรอฮะเร็วนักเหรอฉันก็บินเร็วเหมือนกันนะเว้ยไม่ได้บินก็เรียกว่าโดดล่อนโดดล่อนเก่งหลบเก่งจริงอ้าวเรียบร้อยเดี้ยงเดี้ยง มาดิ อย่าบินหนีดิมาดิอุ้ยโอ้ยอ้ายอ้าอ้าอ๋อนี่คือท่าพิเศษของโอ้เดี๋ยวผมลองบ้างดีกว่าแสดงว่าต้องกดเข้าไปใกล้ๆแล้วกด แซด แน่เลยกระโดดงับติดหลังได้นะครับ อ่า เรียบร้อยทำไมมันงับเราง่ายจังวะ <laughs> งับอย่างง่ายโอเคไหนลองนี่ลองอีกสักครั้งหนึ่งครับอยากลองอยากลอง มันแสดงว่าท่ามันก็คือ การต้องกดเข้าไประยะประชิดตัวก่อนนะครับสำหรับไททันขากรรไกรเนี่ยนะฮะผมว่า เราก็ต้องหาเป้าหมายแล้วทีนี้อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะอะไรเนี่ย เอเลนนายเป็นอะไรเหรอมันเต้นได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ยอ้าวไททันตัวนี้มานี่นี่ไงงำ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 เอ้ยเอ้ยอุ้ย slow down งำงำงับหลังงับหลังนี่ไง อย่าทุบอย่าทุบ อย่าทุบมาแล้วมัน cooldown มันใช้ได้อีกทีตอนไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหง้างง้างปิวปิว โดนเตะปิวเลย นี่นะนี่นะโดดโดดเหรอโดดเหย่งๆต้องเจองับติดหลังงับติดหลังงับติดหลังมาดิมาดิโอ้ยจะตายจะตาย เออเลือดเหลือพันหกนะเออ เออขวนเป็นช่วงๆขวนเป็นช่วงช่วง ช่วงช่วง โอ้ easy จังวะตัวเนี้ย ต่อยเราไม่โดนเลย เออมาดิ มาดิตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยของับหน่อยนะขอกินหน่อย เฮ้ยอ่ะ อย่าหลบสิเฮ้ยไปไหนแล้วหลบอยู่ใต้ไททันอย่างนั้นเหรอยับไม่ได้จริงๆอ่ะงินง่ำง่ำไม่ได้ ง่ำ ง่ำไม่ได้ โหยากมากเฮ้ยมันมันเจ็บอยู่เนี่ยโหเว้ย ไม่ได้อีกแล้วอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าจบคลิปนี้ไปท่านผู้ชมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะลองเข้ามาทำดูถ้า ถ้ามันได้ผลจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่ในช่องคอมเมนต์ของผมก็น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะฮะช่วยผมบอกบอกวิธีการเล่นเกมนี้อย่างดีมากๆเลย ถือว่าทำให้ผมอยากเล่นเกมนี้ต่อครับเพราะว่ามีบุคคลที่น่ารักนะครับอยู่ในเกมคอยช่วยเหลือกันตลอดไม่ใช่เอ่อต่อว่านู่นต่อว่านี่ทั้งที่ผมก็เล่นไม่เป็นด้วยนะ <laughs> เออไอเราก็อยากแบบว่า first play ลองไอไททันก็อ้าวออกมาจากหลังพอดีเลยมานี่เฮ้ยอ๋อมันมีสีฟ้าอยู่แสดงว่างับไม่ได้หรือเปล่า เอาตัวนี้นี่ไงได้แล้วมานี่งับ กินเลยตาย เนี่ยบางตัวมันก็งับได้นะบางตัวก็งับไม่ได้งงนี่ไง เอากินงับ เรียบร้อย double kill พลังไททันตัวนี้มันไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้วะ เอามาใช้กับตัวนี้ได้เอเลนฉันขอฆ่านายเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะโดดมาแล้วงับหลัง งับงำงำงำเอา อะไรอะไม่สู้หน่อยหรอ เฮ้ยกลับกลายร่างมาเป็นคนแล้ว อืมมานี่งับไม่ได้วะตัวมันบักบักวับวับโอ้ยฮะก็คงประมาณนี้เถอะมั้งครับสำหรับวันนี้ผมก็บางตัวเอาจริงๆผมก็ไม่เป็นจริงๆนะเอาจริงๆคืออย่างเช่นท่าจับตัวเนี้ยไม่เป็นเลยนะครับส่วนการเปลี่ยนร่างเนี่ยก็คือเป็นแทบทั้งหมดแล้วก็ว่าได้เพราะว่ามีคนในช่องคอยบอกอยู่ได้เลยฮะแต่ว่าท่าอื่นเนี่ยยังทำไม่เป็นนะครับอย่างจับเนี่ยยังจับเนี่ยยังทำไม่เป็นแล้วก็ยังไม่เข้าใจอะไรอีกหลายๆอย่างในเกมเช่นเอ่อไอ้ท้องฟ้าสีแดงๆเอ่อต้องไปกินอะไรหรือว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมเอเลนถึงโผล่มาแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ยังไม่เข้าใจในระบบเกมนี้ครับแต่ถามว่าชอบอะไรชอบเรื่องการเปลี่ยนร่างเนี่ยตอนนี้การเปลี่ยนร่างในเกมนี้คือค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรเลยนะครับผมและสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยกันนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเลยกันนะครับ สวัสดีครับ